สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom99 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมา แนะนำเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ AI ตัวล่าสุดนะครับ ที่จะมาช่วยจัดการรูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลบข้อความ ลบพื้นหลัง หรือสร้างภาพจากข้อความ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ ค้นหาคำว่า ClipDrop นะครับ กดค้นหาไปนะครับ เจอเว็บแรกเลยนะครับ ClipDrop คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏหน้าเว็บแบบนี้นะครับ แต่ตอนแรกก็ต้อง sign in ก่อนนะครับ sign in ด้วย อีเมลนะครับ หรือจะใช้ Google ก็ได้นะครับ พอเข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ จะมีเครื่องมืออยู่หลายตัวนะครับ มี หลายอันเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาอันแรกก่อนนะ นี่เขาบอกว่า generate image นะครับ สร้างรูปภาพ สร้างรูปภาพโดยใช้ข้อความนี่เป็น AI ช่วยนะครับ ก็วิธีการง่าย ๆครับแล้วก็พิมพ์ สิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราอยากได้นะครับสมมุติว่าผมต้องการ ก็ลองกดไปที่ generate นะครับว่า โปรแกรมจะสร้างภาพให้ยังไงนะครับ ใช้เวลารอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะถามว่าเราจะใช้แบบ ฟรีหรือแบบเสียตังค์ถ้าเสียตังค์ก็จะเร็วนะครับ แต่ว่าเราใช้แบบฟรีแล้วก็กด skip ไปนะครับ โปรแกรมจะ generate ภาพจาก 600 กว่าภาพนะครับ เดี๋ยวให้เลือกเหลือเพียง 4 ภาพเท่านั้น ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีนะ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอกอไปเลยนะครับพอเราสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ AI สร้างมาให้แล้วนะครับ นี่ฮะก็จะมีตัวอย่างมาให้เราดูนะว่า เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับนี่ ครับสวยมากเลยนี่ AI วาดให้เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดนะครับ หรือจะ edit นะครับ edit ได้นะครับ หรือจะดาวน์โหลดได้ก็ลองดาวน์โหลดไปนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ AI สร้างให้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือตัวที่1นะครับสร้างรูปภาพโดยใช้ ข้อความนะครับ ทีนี้ครับมีอีกอันนึง เดี๋ยวจะแนะนำเครื่องมือนะครับ เครื่องมือตัวที่จะใช้ ลบนะครับนี่ครับตัวนี้ clean up นะครับ clean up เลือก คลิกหนึ่งรูปภาพนะครับ ภาพที่1มานะครับสมมุติ ลบวัตถุนะครับ จะทดลองลบบอลลูนนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยนะครับนะในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ การลบวัตถุต้องใช้โปรแกรม Photoshop ในขั้นตอนการลบนะครับ ก็จะมีเมนู select กับเมนู move นะครับ เมนู move จะเป็นการย่อขยายรูปภาพนะครับ ย่อขยายรูปภาพ แล้วก็คลิกค้างไว้ลากเคลื่อนที่ได้ เมนู select ก็คือเมนูเลือกนะครับ ก็จะมีbrush size ขนาดของยางลบตรงนี้นะครับ ปรับขนาดได้ ส่วน high quality นี่ไม่ได้ต้องเสียสตังค์อันนี้เราใช้เวอร์ชันฟรี แล้วก็ วิธีการครับก็สมมุติว่าผมจะลบบอลลูนลูกนี้นะครับ ผมก็ เอาสีเหลืองๆตรงนี้ ไปทำไฮไลท์ตรงบริเวณลูกบอลลูนนะครับ ไฮไลท์ชื่อ นี่ฮะ เสร็จแล้วนะครับกด clean บอลลูนจะหายไปครับ ซึ่งจะหายไปเฉพาะบอลลูนนะครับแต่ท้องฟ้าก็จะ แจ๋วเหมือนเดิมเลยนะครับสวยเหมือนเดิมนะ เห็นไหมครับก็ วิธีการนี้ก็สวยงามมากนะครับหรือจะลองลบทั้งหมดก็ได้นะครับลองลบทั้งหมดเลย นะลองลบบอลลูนทั้งสองรูปเลย กด clean ก็จะลบออกจากรูปภาพได้อย่างง่ายดายนะครับ สวยงามนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดเก็บรูปภาพนี้เอาไว้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับลองอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ลองอีกหนึ่งตัวอย่าง นะไปที่เมนู Tool นะครับเลือก Clean Up นะครับแล้วก็เลือกคลิกเลือกรูปภาพสมมติอันนี้อันยากๆหน่อยนะครับกด Open ออกมานะครับตรงนี้ Move นะครับขยาย นะครับบางครั้งเราต้องการ จะลบข้อความในแบนเนอร์นะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในการลบอาจจะยุ่งยากนะครับแต่ถ้าใช้โปรแกรมนี้ก็จะง่ายนะครับคลิก select นะครับแล้วก็ ทำไฮไลท์นะครับ ทำไฮไลท์ที่เราจะลบตัวอักษรทั้งหมดเลยนะครับ นี่ลบตัวอักษรทั้งหมด แล้วก็กด clean up เห็นไหมครับการลบก็จะใช้ AI ช่วยในการลบเห็นไหมครับง่ายดายมากเลยนะครับ สำหรับเว็บ clipdrop.co นะครับก็เพื่อนๆลองไปลองใช้ดูนะครับสนุกมากเลยครับสวัสดีครับ